สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูบ้านทรงจั่ว เป็นอีกหนึ่งผลงานของคุณพรศักดิ์บุญวิเศษกรุ๊ปบ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าตารางเมตร สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงขนาดใหญ่ มีระเบียงด้านหน้า ระเบียงด้านหลัง ระเบียงหน้าห้องนะครับ ตอนนี้งานก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะได้ตกแต่งอีกเล็กๆน้อยๆก็น่าจะจบงานได้ จุดที่เราเห็นตัวนี้ก็จะเป็นจั่วด้านหน้าของห้องนอน ก็จะมีการตกแต่งด้วยไม้ซีเมนต์สังเคราะห์ซีเมนต์ไฟเบอร์ด้านข้าง วิ่งขึ้นไปด้านบนชนจั่วนะครับ มีการติดตั้งโคมไฟดาวไลท์ทรงเหลี่ยมสี warm white ถัดมาด้านหน้าอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นระเบียงทางขึ้น ก็จะแบ่งออกเป็นสองโซนก็คือโซนทางขึ้นกับโซนนั่งเล่น สำหรับด้านที่เราเห็นตัวนี้ก็จะเป็นด้านข้างด้านทิศตะวันตกก็จะมีจั่วหลังคาขนาดใหญ่นะครับ เราก็จะดูบริบทภายนอกรอบตัวบ้านไปก่อน หลังจากนั้นเราถึงจะขึ้นไปดูภายในตัวบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราดูด้านหน้ากับด้านข้างเสร็จเราก็จะขยับไปหลังบ้านเลยนะครับ หลังบ้านตัวนี้ก็จะมีประตูทางลงของตัวบ้านอีกหนึ่งทางก็จะมีบันไดอยู่ห้าขั้น แล้วก็ราวกันตก ราวกันตกตัวนี้ก็จะทำจากเหล็กกล่องขนาดหนึ่งนิ้วคูณนิ้วครึ่งทาด้วยสีขาว สำหรับกระเบื้องที่ใช้ปูก็จะเป็นขนาดไซส์เดียวกันกับระเบียงหน้าบ้าน ก็คือขนาด สามสิบคูณหกสิบ สีลายไม้นะครับ ขยับไปอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนที่สอง ด้านบนก็จะมีจั่วหน้าห้องนอน แล้วก็จั่วใหญ่ด้านบนตกแต่งด้วยไม้ฝาสังเคราะห์นะครับสำหรับหน้าห้องนอนก็จะมีระเบียงด้านหน้าด้านข้างของตัวห้องนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยหินทรายจิ๊กซอว์ติดโคมไฟดาวไลท์ส่องบนล่าง ด้านข้างของผนังห้องก็จะติดด้วยไม้ฝาสังเคราะห์ซีเมนต์ไฟเบอร์ ด้านบนก็ติดไฟโคมไฟดาวไลท์ทรงเหลี่ยมสี warm white แล้วถัดมานิดหนึ่งก็จะเป็นด้านข้างด้านทิศตะวันออก เราก็จะขึ้นบันไดไปดูภายในตัวบ้าน บันไดตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าขั้น บ้านหลังนี้ก็จะเป็นลักษณะยกสูงนะครับ อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร เมื่อเราขึ้นบันไดมาก็จะเป็นระเบียงโซนทางขึ้น ก็จะมีประตูทางเข้า ก็จะเป็นประตูกระจกขนาดสี่คูณสี่นะครับ บานสไลด์ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณสองเมตร กว้างอยู่ที่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับ ถัดไปอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นระเบียงโซนนั่งเล่นตัวนี้ก็จะมีราวกันตกที่ทำด้วยเหล็ก ขนาดขนาดเหล็กที่ทำนะครับ ก็คือเหล็กกล่องขนาดหนึ่งนิ้วคูณนิ้วครึ่งทาด้วยสีขาว แล้วก็จะมีประตูกระจกทางออกอีกหนึ่งทาง ตัวนี้ถ้ามีโต๊ะหรือว่าเก้าอี้สำหรับนั่งเล่นอ่านหนังสือ หรือว่ารับประทานอาหารว่าง ผมว่าจุดนี้ดีมากเลยนะครับ ก็จะได้อารมณ์แบบคลาสสิกมากๆเลยนะครับ สำหรับด้านบนฝ้าก็จะเป็นลักษณะฝ้าไม้ระแนงสังเคราะห์ซีเมนต์ไฟเบอร์ก็จะทาออกสีน้ำตาลแล้วก็ทำการติดตั้งโคมไฟดาวไลท์ขนาดสี่เหลี่ยมออกสี warm white ถ้าเราเปิดเวลากลางคืนนะครับตัวนี้ก็จะได้อารมณ์ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุดเพราะว่าสีของหลอดไฟเขาก็จะตัดกับสีฝ้าไม้ระแนงทีนี้เราก็จะเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะครับเปิดประตูเข้าไปก็จะเป็นลักษณะห้องโถงที่มีขนาดใหญ่ก็คือขนาดเจ็ดเมตรคูณเจ็ดเมตรกระเบื้องที่ใช้ปูก็จะเป็นขนาดหกสิบคูณหกสิบสีลายไม้สำหรับฝ้าด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะหลุมซ่อนไฟสีของไฟซ่อนหลุมก็จะเป็นสี warm white ตัดกับสี daylight ของชุดโคมดาวไลท์เวลากลางคืนสีก็จะออกมาสวยงาม ขนาดดาวไลท์ก็จะมีตั้งแต่สิบสองวัตต์จนถึงสิบแปดวัตต์ก็จะมีทั้งหมดสิบสองชุดก็จะให้แสงสว่างสำหรับห้องโถงที่มีขนาดใหญ่อย่างเพียงพอเราก็จะเข้าไปดูภายในห้องนอนกันนะครับห้องนอนก็จะมีสองห้องห้องที่หนึ่งตัวนี้ก็จะมีห้องน้ำภายในตัวขนาดของห้องนอนก็คือสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรแล้วก็รอบตัวผนังของห้องนอนก็จะมีการติดบัวเชิงผนังกันเปื้อน สำหรับฝ้าด้านบนภายในห้องก็จะเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟสีภายในหลุมก็จะเป็นสีของ warm white แล้วก็จะมีโคมดาวไลท์ทั้งหมดสี่มุม กระเบื้องที่ใช้ปูภายในห้องก็จะเป็นขนาดเดียวกันกับห้องโถงก็คือขนาดหกสิบคูณหกสิบสีลายไม้หน้าต่างก็จะเป็นขนาดหกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบบานเปิดแล้วก็จะมีประตูเปิดไประเบียงด้านหน้าสำหรับสวิตช์ไฟปลั๊กไฟก็จะเป็นรุ่นของอวตารก็ออกแบบดีไซน์ได้สวยหรูเราก็จะออกไปดูด้านหน้าของระเบียงหน้าห้องกันบ้างออกไปเขาก็จะมีระแนงกันตกแล้วก็ด้านข้างก็จะมีการตกแต่งด้วยหินทรายจิ๊กซอว์ตัวนี้แล้วก็ติดโคมไฟกิ่งส่องบนล่างตัวนี้ก็จะให้แสงสีเวลาตอนกลางคืนนะครับสีของหินก็จะโดดเด่น ผมว่ามีระเบียงแบบนี้ก็ดีนะครับมีเก้าอี้สักตัวเช้ากาแฟกลางคืนชมแสงเดือนแสงจันทร์แบบสุดๆเลยนะครับบรรยากาศเราก็จะเข้าไปดูภายในห้องน้ำกันห้องน้ำก็จะมีสองห้องเปิดประตูเข้าไปด้านซ้ายมือตัวนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้าพร้อมกระจกหน้าอ่างถัดไปก็จะเป็นชักโครกแล้วก็ถัดเข้าไปด้านในสุดก็จะเป็นโซนเปียกหรือว่าโซนอาบน้ำตัวนี้แบ่งโซนแต่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ไม่มีผนังกั้นแบบเรียบๆง่ายๆนิดหนึ่งสำหรับกระเบื้องปู background พื้น background ก็จะเป็นกระเบื้องสีเทาแล้วก็คาดด้วยกระเบื้องลายตรงกลางก็จะเป็นกระเบื้องสีเขียวลายดาวและดอกไม้นะครับเราไปดูห้องน้ำห้องที่สองกันเลยนะครับห้องที่สองออกแบบดีไซน์มาก็คล้ายๆกับห้องที่หนึ่งไม่แตกต่างกันเลยนะครับกระเบื้องก็สีเดียวกันสำหรับการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งก็คล้ายๆกับห้องที่หนึ่งนั่นแหละครับ บ้านหลังนี้ก็ถือว่าสวยงามและลงตัวอยู่นะครับ เหมาะกับราคา แล้วก็อยากจะรู้ราคาแล้วใช่ไหมครับว่าราคาเท่าไหร่ ราคาก็อยู่ที่ล้านกว่าๆนะครับ ไม่ถึงสองนะครับ แล้วบ้านหลังนี้ก็เป็นผลงานของคุณพรศักดิ์บุญวิเศษกรุ๊ปพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรสำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ